บันทึกรายการค้าวันที่ สิบสอง มกราคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริษัทตรวจพบว่าใบส่งของใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินเลขที่อ้างอิง หกหนึ่งศูนย์ ทางบริษัทโซน่าจำกัด ลืมให้ส่วนลดการค้าตามที่ตกลงไว้ คือ สองพัน บาท บริษัทโซน่าจึงคืนเงินมาพร้อมใบลดหนี้เลขที่ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ให้เราคลิกที่ ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิกที่ Workflow คลิกที่ใบลดหนี้สินค้า เลือกใบลดหนี้ซื้อสด เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ลดหนี้ซื้อสดหนึ่ง โอเค กด เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่ ศูนย์ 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 หนึ่ง วันที่เอกสารนะครับ สิบสอง ศูนย์หนึ่ง รหัส ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter เลือก เอฟ สอง บริษัทโซน่านะครับ มาที่มูลค่าสินค้านะครับ ให้ใส่ สองพัน บาทนะครับ ก็จะได้มูลค่าก่อนแวต สองพัน มูลค่าแวตอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ รวมเป็นยอดสุทธิ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ได้แบบนี้แล้วกด เอฟ สิบ บันทึกเลยครับ จะได้การบันทึกบัญชีนะครับ เดบิตเงินสด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท สินค้า เครดิตสินค้าส่งคืนและส่วนลด สองพัน บาท และเครดิตภาษีซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทครับ กด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ